ไอ้มวยเชิงอ่อนไอ้มวยไม่มีครูเยี่ยงมึงเนี่ยนะ พอเจอของจริงเข้าหน่อยอะ
เอ็งชื่ออะไร
ทองดีขอรับ
จะมาฝากตัวเป็นศิษย์ที่นี่ คิดดีแล้วเลย เอ็งอาจต้องฝึกหนักจนกลืนข้าวไม่ลง
มึงจงจำเอาไว้ตีงูต้องตีให้ตาย ล้มคน ต้องล้มให้ราบคาบ
มึงนี่ไม่กำเริบสิจริง ไอ้ฟันขาว
คนมีฝีมือนั้น แม้นจะหายาก แต่คนดีมีจิตใจห้าวหาญเยี่ยงมึง หายากที่